สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ ที่เราได้ลงไว้เมื่อนานนานมาแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้สิ เปิดผิด เปิดผิด เปิดใหม่ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดดูคอมเมนต์แล้วนะคะ คำถามแรก ชอบเจียวเฟยเซนติเมตรไหมคะ ซ่า เจียวเฟยเซนติเมตรคืออะไรคะ เดียนไม่รู้ค่ะ ต่อไปนะคะ คำถามที่สอง Q&A พี่ชอบทำอะไรคะ ถ้าถามว่าพี่ชอบทำอะไรนะคะ ก็คือหนึ่งชอบเล่นเกม สองชอบฟังเพลงค่ะ สามชอบดู YouTube ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก ฉบับคนเหงานะคะ มาค่ะ คำถามที่สามนะคะ Q&A ระหว่างอ่านหนังสือกับนั่งมองหนังสือ พี่จะเลือกอะไรคะ กับรูปหน้าปากแซบด้วยนะคะ ถ้าถามว่าระหว่างอ่านหนังสือกับนั่งมองหนังสือนี้ ผลเอกฉันท์ก็ต้องเผาหนังสือค่ะ ไม่มีอ่าน ไม่มีนั่ง ไม่มีมองนะคะ เผาอย่างเดียวค่ะ อ่านไปทำไมคะ ยังไงความรู้เราก็คืนให้ครูอยู่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ คำถามที่สี่นะคะ Q&A อะไรคือแรงบันดาลใจมาทำคลิป ก็เกิดจากการที่เรานั้นมีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ แล้วเราก็มีอะไรนะ แล้วเราก็มียูทูบเบอร์ที่เราชอบที่เราติดตามหลายคนเลย ตั้งแต่เราเด็กๆจนโตนะคะ จะมีแบบเล่นเกมบ้างอะไรบ้างที่แบบยูทูบเบอร์เขาชอบทำนะคะ ก็เลยแบบเลยไม่ได้ชอบทำ แต่ว่าส่วนใหญ่ในช่องนะคะ ที่จะทำจะเป็นคลิปเกมซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ที่แน่ๆ มีอยู่คนหนึ่งที่ทุกคนน่ะต้องรู้จักแน่นอนก็คือพี่แป้งซีบิงค่ะ ยังไงทุกคนก็ต้องรู้จักแล้ว เป็นเราขวัญใจเด็กๆปี 2000 ตั้งแต่ปียังไม่ถึง 2020 นะคะ จนปัจจุบันนี้ช่องของเรานั้นก็เริ่มมีผู้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีคนดูเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะคะ มาค่ะ คำถามสุดท้าย ทำไมพี่ชอบร้องซูเปอร์โนวาเสียงเหมือนวัวคลอดลูกเลยคะ หา เอาตรงไหนมาพูดคะ ดิฉันร้องเพลงเพราะจะตายค่ะ ไม่เชื่อ ลองมาดูมิติหนูสิ เอ้ย ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่เชื่อ ลองมาฟังหนูร้องสิคะ สากะเดอกิตวาอาโอเอ กะเจกะจ้าอาโอเอ ชิมุนุกะเจอาโอเอ อุรินาเอสวานาโอเอ โนวา โนวา คิสตับ ไฮปาสเตลาไลสเตลา วอชโช คือกวาจาจา สกเนอร์กิตว่าอาโอเอซูเปอร์โนวา เป็นไงคะ เพราะไหมคะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ตอบคำถามครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาถามคำถาม Q&A นะคะ ยังไงก็จะพยายามขยันลงคลิปค่ะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะคะ โอเคค่ะ คลิปก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ